วิธีการเก็บสูตรเอาไว้ใช้เพียงบางสูตรสามารถทำได้แบบนี้นะครับ ก็คือลำดับแรกเราก็คลิกที่ปุ่มเปิดช่องเก็บสูตรขึ้นมาก่อน แล้วเราก็มาคลิกที่ปุ่มสรุปผลเพื่อดูว่ามันมีสูตรไหนบ้างที่เราอยากจะเก็บเอาไว้ใช้ ยกตัวอย่างเช่น ผมเห็นสูตรที่ 10 ยังไม่เคยผิดเลย น่าเก็บเอาไว้ใช้ ก็ใช้วิธีการ ก็เลข10หรือเลือกไปที่เลข10ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย พอเจอสูตรที่ 10 แล้วเนี่ย เราก็ดับเบิลคลิกสูตรที่ 10 เพื่อให้มันไปเก็บไว้ในช่องเก็บสูตรอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราต้องการบันทึกสูตรที่เราเก็บเนี่ยเอาไว้ในไฟล์ เราก็มาคลิกที่ปุ่มบันทึก ก็จะมีเมนูให้เราเลือกอยู่ 2 เมนู ก็คือเมนูบันทึกใหม่กับบันทึกเพิ่มเติมก็แล้วแต่เราว่าเราต้องการจะเลือกไปที่เมนูไหนนะครับ อย่างเช่นผมเลือกมาที่บันทึกใหม่ กด Yes นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์ เช่น 107 ตัว แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Save ครับ ก็จะเป็นการบันทึกไว้ที่เรียบร้อยไว้เรียบร้อย ไฟล์ที่เราบันทึกไว้ก็จะมาอยู่ที่เดสก์ท็อปเพราะเมื่อกี้ผมเลือกตำแหน่งปลายทางไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ เวลาที่เราจะเปิดดูก็เหมือนเดิมก็คลิกที่ปุ่มเปิดสูตร แล้วก็เลือกมาที่ไฟล์ที่เราต้องการเปิด มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ